ดวงชะตาของท่านที่เกิด ราศีกุมภ์นะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร ราศีกุมภ์หรือลัคนาราศีกุมภ์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ การงานธุรกิจการเงินความรักของชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมภ์หรือลัคนาราศีกุมภ์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือลัคนาราศีกุมภ์ก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ได้ไพ่นะคะ8ไม้เท้าการเดินทางการโยกย้ายนะคะ แล้วก็4เหรียญนะคะ ความมั่นคงนะคะ แล้วก็8เหรียญงานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่น่าจะมั่นคง ชาวราศีกุมภ์นะคะ คุณมีโอกาสโยกย้ายงานโยกย้าย ถิ่นที่ถิ่นฐานโยกย้ายบ้านหรือมีการเดินทางทำงานทำธุรกิจทำโปรเจกต์โครงการนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่บางคนโยกย้ายตำแหน่งงานโยกย้ายสถานที่ทำงานบางครั้งอยู่บริษัทเดิมนั่นแหละอยู่ที่เดิมแต่อาจจะโยกย้ายไปทำที่นู่นที่นี่อาจจะใกล้ ด้วยความสะดวกหรือบางครั้งมีคำสั่งโยกย้ายรับไปเลยนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ การโยกย้ายเนี่ยมันจะนำพาไปซึ่งความสุขสบาย ของชีวิตคุณมากขึ้นคุณจะไม่เหน็ดเหนื่อยไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อน นะคุณนั่งอยู่ในจุดสูงนะเปรียบเทียบนะคะชาวราศีกุมเนี่ยคุณนั่งอยู่ในจุดที่สูงคุณคิดว่าอยู่ในจุดที่สูงแล้วแต่คุณเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยลำบากนะคะไม่สบายสักทีทั้งที่ก็มีเงินมีงานมีธุรกิจอะไรก็ดีแล้วแต่ทำไมคุณรู้สึกคุณเหนื่อยจังเลย คุณยังต้องไปควบคุมจัดการดูแลบริหารต้องดิ้นรนเองอะไรหลายๆอย่าง นะที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในจุดที่ดีระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่มีความสุขเต็มที่นะคะชาวราศีกุมนะ อาจจะมีเหตุให้ต้องโยกย้ายงานโยกย้ายถิ่นฐานย้ายบ้านนะคะ บางคนแล้วแต่ว่าใครจะเจอเรื่องอะไรถ้าบางคนนะคะ คุณถ้าคุณแบบว่า บางคนนะคะถ้าคุณอยาก มันเป็นความประสงค์ของคุณด้วยก็รับไปก็ทำได้ นะคะบางคนงานที่บริษัทมันเป็นบริษัทเดียวกันนั่นแหละแต่คุณย้ายขอไปทำสาขาโน่นสาขานี่ก็ไปได้นะคะบางครั้งการเปลี่ยนที่เปลี่ยนสภาพแวดล้อม มันอาจจะทำให้จิตใจคุณล่าเริงแจ่มใสเบิกบานมากกว่าเดิม นะคะควรมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไม่ว่าทำงานหรือทำธุรกิจโปรเจกต์โครงการหรือย้ายบ้านก็ดีก็ได้นะคะอย่าพยายาม ถ้าใครไม่มีโอกาสได้โยกย้ายเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงใดๆก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คุณควรจะโยกย้ายเรื่องความรู้สึกจิตใจคุณจิตสำนึกคุณนะจิตดวงจิตของคุณว่าคุณจะโยกย้ายมันออกจากความทุกข์จุดนี้ได้อย่างไร ไม่จำเป็นต้องโยกย้ายจริง <laughs> นะหรือบางคนอาจจะได้โยกย้ายจริงนะถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขในหน้าที่การงานในธุรกิจโปรเจกต์โครงการนี้เลยบางครั้งคุณต้องปล่อยวางบ้าง อย่ายึดติดอย่าแบกอย่าถืออย่าลากอย่าฉุดมันไว้นะคะไม่ว่างานหรือธุรกิจโปรเจกต์โครงการใดๆก็ตามนะบางอย่างถ้ามันเหนื่อยมันเหน็ดมันหนักเหน็ดเหนื่อยมากอ่ะแล้วมันคือเข้าใจอ่ะบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานดีในสายตาเจ้านายผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่มาตลอดณวันหนึ่งคุณรู้สึกคุณเหนื่อยล้าเต็มที่แล้วอ่ะ ยังไม่แนะนำให้คุณลองไปคุยกับเขา คือคุณรู้ว่าอยู่ณจุดเนี้ยหน่วยงานเนี้ยองค์กรเนี้ยสาขาเนี้ยมันงานเยอะมันเหน็ดมันเหนื่อย คุณลองถ้ามันมีสาขาอื่นหรือหน่วยงานอื่นหรือตำแหน่งอื่นหรือแผนกอื่นที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากผ่อนคลายในการทำงานบ้างก็ไม่ต้องบอกเขาตรงๆหรอกคุณก็บอกแค่ว่าโอเค คุณอยากย้ายไปอยู่จุดนู้นจุดนี้ของหน่วยงานอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณก็อาจจะบอกว่าคือคุณทำตรงเนี้ยมานานแล้วหรือสักพักหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่ามัน คุณไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานเท่าไหร่นะคะคุณก็เลยอยากให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารเจ้านายหัวหน้านี่ลองหาคนที่ใช่มาทำในจุดนี้แทนเราเราขอย้ายไปจุดนั้นจุดนี้ได้ไหมที่เราคิดว่าเราถนัดและก็ชอบน่าจะมีความสุขในการทำงานการมีความสุขในการทำงานมันจะทำให้มีผลงานที่ดีขึ้น การทำงานมันจะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลดีขึ้นนะคุณก็อาจจะแจ้งเหตุผลเข้าไปในลักษณะที่มันบวกบวกกับคุณแล้วก็บวกบวกกับคนใหม่ด้วยนะคะอย่าแจ้งเหตุผลไปในลักษณะเชิงลบ คุณต้องหาเหตุผลก่อนที่จะไปคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายผู้บริหารนะคะไม่ใช่เดินไปชนปั้งแล้วคุยเลยอะไรเงี้ยอย่าพึ่ง <laughs> นะคะวางแผนก่อนนะคะวางแผนก่อน คิดคำพูดนะคะนึกถึงการกระทำคิดถึงคำพูดสิ่งที่ต้องพูดออกไปพูดแบบนี้มันจะได้ผลดีผลเสียกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าจุดนี้เราไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องบอกเขาว่า เรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะไม่คู่ควรที่จะอยู่จุดนี้ขอโยกย้ายไปจุดนู้นไปจุดนี้หรือไปสาขาหรือเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนหน่วยงานอะไรเงี้ยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะคุยกับเขาดีๆหาเหตุผลที่มันเป็นเชิงบวกก็แล้วกัน อย่าหาเหตุผลที่มันเป็นเชิงลบนะคุณจะเข้าใจดีแหละคำว่าเหตุผลเชิงบวกมันเป็นยังไงมันต้องบวกทั้งคุณและคนใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะคะไม่ใช่บวกแต่คุณแต่คนเก่าที่เข้ามาเอาเชิงลบ <laughs> เขาไม่ย้ายหรอกเขาไม่เปลี่ยนให้คุณหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ พยายามพูดคุยหวาดล้อมไปก่อนนะคะแล้วก็ ถ้าคุณไม่ยึดติดในเรื่อง อะไรนะเขาเรียกอะไร รายได้ที่ได้มากเกินไปบางครั้งอ่ะสมมติชาวราศีกุมภ์นะคะบางครั้งคุณทำงานอยู่จุดเนี้ยอยู่หน่วยงานเนี้ยสาขาเนี้ยนะคะแล้วเงินเดือนมันได้เยอะก็จริงสมมุติได้ 50,000 แต่ถ้าคุณขยับไปอยู่ที่สาขาโน้นคุณอาจจะลดลงเหลือ 45,000 43,000 อะไรอย่างเงี้ยคุณยอมไหม ถ้าคุณยึดติดอยู่คุณก็จะไม่มีความสุขกับจุดเดิมที่ได้ 50,000 แต่บางครั้งคุณมันลดลงบ้างความวุ่นวายความเหน็ดเหนื่อยในการทำงานการรีแลกซ์การมีความสุขการมีเวลาให้ตัวเองบ้างมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิมถ้าคุณไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเงี้ยคุณก็ไปได้หรือบางครั้งเขาก็ให้คุณเท่าเดิมนั่นแหละเงินเดือนเท่าเดิมแต่อาจจะเรื่องค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยโบนัสอาจจะไม่ได้เท่าสาขานี้เพราะสาขาเนี้ยลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีจุดแลกเปลี่ยนกันบ้างนิดหน่อยคุณก็ถ้าคุณรับได้คุณก็โอเคไปแต่ถ้าคุณยังอยากอยู่ที่เดิมคุณก็จะเหน็ดเหนื่อยเครียดและก็กดดันนะคะควรหรือบางครั้ง การทำธุรกิจเหมือนกันนะคะ คือถ้าคุณธุรกิจของคุณมันอยู่กับที่ก็จริงนะคุณควรออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างนะคะอย่าหมกมุ่นอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสเฉพาะในงานบางครั้งเราจ้างพนักงานจ้างลูกน้องจ้างหัวหน้าจ้างผู้จัดการมาแล้วเราต้องออกคำสั่งกับคนเหล่านี้ให้เขาจัดการควบคุมดูแลบ้างเราต้องหาเวลาไปรีแลกซ์พักผ่อนผ่อนคลายบ้างนะคะ ในเรื่องงานนะมันถึงจะ มีไอเดียมีความคิดใหม่ๆที่จะสร้างแล้วคุณจะมีความสุขกับในการทำงานมากขึ้นหรือทำธุรกิจมากขึ้น ชาวราศีพฤษภนะมีหลายหรือบางครั้งถ้าคุณไม่โยกย้ายหรือมีบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนอาจจะเป็นความมั่นคงมั่งคั่ง ทาง เขาเรียกอะไรความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตกำลังมา บางคนอาจจะเป็นเรื่องความรักบางคนอาจจะเป็นเรื่องโชคลาภบางคนอาจจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับหน้าที่การงานธุรกิจแล้วแต่ถ้าคุณไม่เดินทางเขาก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณประมาณนี้นะคะหรือบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย นะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณมีแล้วคุณสานต่อนะสานต่อยังถ้าเป็นไปได้ยังไม่อยากให้เปลี่ยนงานแต่เปลี่ยนแผนกหน่วยงานย้ายองค์กรย้ายแผนกหรือย้ายสาขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเปลี่ยนบริษัทใหม่เปลี่ยนหน่วยงานใหม่องค์กรใหม่เลยยังไม่แนะนำ นะคะลองเปลี่ยนนะคะจากบริษัทเดิมนั่นแหละแต่ขอย้ายไปอยู่แผนกนู้นแผนกนี้หน่วยนู้นหน่วยนี้จะดีกว่านะคะเพราะว่ารู้สึกงานที่ทำอยู่ของชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมในช่วงเนี้ย งานหรือธุรกิจคุณอ่ะมันมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้ว นะแต่คุณต้องมีความสุขกับมันมากขึ้นแล้วชีวิตคุณจะรู้สึกว่าเป็นอิสระคุณจะเจอความสุขที่แท้จริงสักทีอะไรประมาณนี้ แต่ก่อนคุณมีเงินมีงานเงินดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีรายได้ก็ดีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างดีแต่ทำไมคุณไม่มีความสุข ดังนั้นคุณต้องหาคำตอบตัวเองให้ได้ว่าตอนนี้ฉันมีทุกอย่างแล้วแต่ทำไมฉันรู้สึกไม่มีความสุขนะบางครั้งคุณต้องหาเวลาไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน เขาเรียกอะไร พันธนาการหลายๆสิ่งอย่างที่มันมัดแขนมัดขาคุณอยู่ค่ะปลดมันปล่อยมันไปบ้างให้หัวหน้าให้ลูกน้องให้พนักงานรับผิดชอบบ้างอะไรเงี้ยคุณจ้างมาแล้วคุณก็ต้องให้เขาทำบ้างไม่ใช่คุณมาแบกไว้คนเดียวอันนี้คือประมาณนี้ในเรื่องการงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินจะมีเงินเข้ามามากเข้ามาหลายทิศทางนะคะชาวราศีกุม การเงินจะเข้ามาหลายทิศทางมากคุณมีแล้วระดับหนึ่งอะแล้วมันก็จะมีเข้ามาอีกนะคะยิ่งงานที่คุณทำอยู่นะ ถ้าใครรู้สึกว่างานเนี้ยมันมั่นคงแล้วให้คุณรักษางานนี้ไว้ให้ดีๆเลยมันจะทำให้มีรายได้นะคะรายได้เข้ามาแบบ ตลอดนะรายได้ให้คุณได้เก็บกินเก็บเกี่ยวจากงานนี้จากธุรกิจนี้ตลอดนะคะรักษาธุรกิจงานนี้ให้มั่นคงถ้าใครรู้สึกว่างานเนี้ยธุรกิจเนี้ยที่ทำอยู่ณปัจจุบันมันเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญรักษาและก็พัฒนาปรับปรุงมันให้ดีนะคะมันจะเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญในชีวิตของคุณเลยนะคะ การเงินก็จะเข้ามามากเข้ามาหลายทิศทางนะคะ แล้วก็เงินที่มีชาวราศีกุมลึกๆคิดว่าน่าจะมีเงินอยู่แล้วระดับหนึ่ง แต่ก็เหมือนที่ไม่มีความสุขที่ผ่านมาก็อาจจะอยากได้เงินเพิ่ม ทางอื่นด้วยหรือเปล่าอะฮะต่อไปนี้น่าจะเปิดแล้วนะคะ น่าจะมีเงินอื่นเข้ามาความมั่นคงทางการเงินการงานธุรกิจชาวราศี พฤษภ ในช่วงเดือนกุมภาเป็นต้นไปมันจะมีความมั่นคงมาก มากขึ้นกว่าเดิมมากคุณจะรู้สึกว่าไม่สั่นคลอนในหน้าที่การงานในธุรกิจในโปรเจกต์โครงการนี้แล้วมันจะนิ่งนะคะมันจะนิ่งแล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจกับมันได้นะคะ ส่วนเรื่องความรัก ชาวราศี ขอย้อนกลับไปเรื่องเงินอีกนิดนึงเงินเนี่ยมันจะเข้ามามากถึงทำให้ชีวิตฐานระดับชีวิตความเป็นอยู่คุณสุขสบายมากขึ้นกว่าเดิมมากๆบางคนอู้ฟู่ถึงขั้นรวยได้นะคะเรื่องการเงินชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุม ส่วนเรื่องความรัก ถ้าคู่ไหนนะคะคู่ไหนนะที่ไม่ว่าแฟนหรือแต่งงานถ้าห่างไกลในความสัมพันธ์จะเดินเข้ามาใกล้กันมากขึ้นจะเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกันในความสัมพันธ์มากขึ้นแต่คู่ไหนที่ไกลกันในความสัมพันธ์ แต่คู่ไหนที่ใกล้กันจะห่างกันคู่ไหนที่ห่างกันจะเข้ามาใกล้กันสถานการณ์แล้วก็คนโสดจะมีบางคนเดินเข้ามาในชีวิตของคุณจะเดินมาน่าจะมาจากทางไกลนะ บางครั้งทางไกลไม่จำเป็นต้องอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็มีโอกาสหรืออาจจะเป็นคนละภูมิ ภาคก็ได้อย่างคนเหนือไปแต่งงานกับคนใต้อะไรอย่างเงี้ยคนอีสานไปแต่งงานกับคนเหนืออะไรเงี้ยก็มีโอกาสก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะหรือคบกันก็ได้นะคะ อะไรที่ไกลกันในความสัมพันธ์มันจะมาใกล้ชิดกันมากขึ้น อะไรที่ใกล้ชิดกันมันอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยลึกๆเนี่ยในความรักความสัมพันธ์ คุณยังหวงแหนคนเก่าคุณยังรักคนเก่าคุณยังอยากได้คนเก่ากลับมาถ้าคุณมีโอกาสได้เจอคนเก่าที่เขากลับมานะ แล้วคุณต้องโสดจริงด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่คุณไม่โสดนะคุณมีคู่แล้วพอคนเก่าจะเข้ามาคุณก็จะสะบัดคู่แล้วมาคบกับคนเก่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ต้องเคลียร์ในความสัมพันธ์ให้จบก่อนถ้าจะเริ่มอะไรหรือคุยอะไรเงี้ยหรือบางครั้ง ถ้าคุณโสดจริงนะถ้าคนเก่าเขาหวนกลับมานะ ปรับปรุงพัฒนาตัวเองข้อดีข้อเสียของตัวเองให้มันดีขึ้น ถ้าคุณยังอยากได้คนนี้ลึกๆอ่ะคุณหวงแหนคนนี้คุณอยากได้คนนี้กลับมาเขามีโอกาสจะกลับมานะคนเก่าอาจจะหวนกลับเข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุม ดูแลรักษา entertain เขาให้ดีอะไรที่เคยผิดพลาดในอดีตนะคะให้มันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์อย่าใช้กับชีวิตคู่หรืออย่าใช้กับเขาอีกเพราะว่าคุณคาดหวังคนนี้ที่จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าหรือจนตายจากกันข้างหนึ่ง นะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนเก่าคนเก่าที่คุณหวงแหนที่คุณรักเขาที่คุณเคยสูญเสียเขาคุณอาจได้เจอคนเก่าเขาหวนกลับเข้ามาอีกครั้งนะคะดังนั้นถึงจะเป็นคนเก่าพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาคือมันต้องดูแลกันให้ดีกว่าเดิม คนเก่าเขามีบทเรียนกับคุณในเรื่องหลายอย่างที่คุณรู้สึกคุณไม่โอเคในความสัมพันธ์ นะดังนั้นถ้าเขากลับมาคุณต้องทำให้เขาเห็นว่าคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองคุณจะปรับปรุงตัวเองคุณจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นถึงไม่ได้มากก็ทำให้เขาเห็นว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแต่อาจจะต้องใช้เวลา เขายินดีให้โอกาสคุณ นะคะเขายินดีให้โอกาสคุณรักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดีชาวราศีกุมนะคะส่วนคนอันนี้คือคนโสดนะคนโสดมีโอกาสได้เจอคนเก่าคนที่หวงแหนดีคนที่คุณรัก นะคะคนที่คุณพอใจพึงใจนะคะจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ส่วนคนที่มีคู่ นะคะถ้าคนที่มีคู่คุณอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางกับคู่นะคะบางคน อาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศหรือย้ายบ้านย้ายถิ่นฐานที่อยู่หรือที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีเหตุ เพื่อความเจริญก้าวหน้าไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณในเรื่องการโยกย้ายให้รับปากแล้วก็ทำมันไปซะนะคะถ้าคุณห่างกันหรือบางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจว่าไปไปมามาหาสู่กันก่อนยังไม่โยกย้ายก็ไม่เป็นไรก็อาจจะต้องห่างกันในความสัมพันธ์สักพัก แต่คิดว่า ถ้าคุณกับเขาซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์จริงนะถ้าไม่มีใครที่ ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์จริงแล้วก็จริงใจต่อกันจริงนะคุณจะไปได้แต่ถ้าระยะทางมันห่างไกลกันนะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มีความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์มันไม่ไปต่อไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นอย่าไปรั้นอย่าไปรั้น ถ้าคู่ไหนความสัมพันธ์ไหนที่ห่างไกลกันแล้ว เรารู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่ต้องไปรั้งไว้นะคะ ปล่อยเขาไปนะ เดี๋ยวคุณจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามา คุณจะเจอคนที่เอางานเอาการ แล้วก็คนที่เขามีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรไปได้ <laughs> นะคะ แต่ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าคู่บุญ คู่สร้างคู่สมคู่รักหรือคู่กรณีนะคะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุม ทุกท่านโชคดีนะคะ มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย จงมีความสุข จงพอใจในสิ่งที่มี แล้วคุณจะมีความสุขมากในชีวิตนี้ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ